สบายดีเดมนทุกคนเดินสบายในเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาเทรดให้เบิร์เนาะตามสูตรที่เราได้ค้นคิดขึ้นมาในช่วงสามสี่เดือนผ่านมานี้เนะเาะก็คือใช้เวลาเดินสมควรเนาะก่อนที่ก่อนที่เราจะได้ค้นคิดสูตรขึ้นมาผมบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะดังนั้นเราจะมาทดลองนําไ้เบิร์กว่ามันจะเกิดผลหรือบ่ให้ทุกคนติดตามเบิร์กเราจะงบห้าร้อยเหรียญเนาะห้าร้อยเหรียญในการเทรดเบิร์ว่าเราจะไปห่อใส่หรือว่าเราจะเสียให้ติดตามเบิร์เนาะ อันนี้เป็นสูตรไม่ที่ค่อยค้นคิดขึ้นมาเองแล้วก็เทรดเองยังไม่ได้ในนํำไผ่ไ่ได้ในนํำไผ่เนาะสำหรับการเทรดมีความเสี่ยงเนาะค่อยเลยโบนในนํำไผ่ในการเทรดดังนั้นค่อยจะมาทดลองเทรดตามสูตรของค่อยเองเบองว่าจะสมารถสร้างกำไรเท่าไหร่จายงบลห้าร้อยเหรียญเบอรว่าจะได้กำไรหรือได้ให้ติดตามเบองปรับเงินเลยวเดือนนี้เนาะจะเกียยวกับประมาณสามวีเนาะโอเคมันจะแห้งเนะาะาบขึ้นเลยยบายบา มั่นใจเนาะเมันว่ามันจะขึ้นเป็นเขียวได้เนาะอันนี้เป็นสูตรที่ค่อยคนคิดขึ้นมาเองเนาะหลายเดือนเนาะใส้เวลาโดนสมควรเนาะหลายเดือนจึงสมรถได้สูตรตัวน right ี้ขึ้นมาแล้วจึงมาเทรดด้วยตัวเองเนาะยังไม่ได้ยังไม่ได้สอนคนอื่นเนาะยังไม่ได้แบ่งปันให้ทางกลุ่มเราได้เทรดด้วยตัวเองเนาะตัวนี้เป็นการเทรดด้วยตัวเองนำไซสูตรของตัวเองที่คนคิดขึ้นมาผ่านมาหลายเดือนเติมเนาะปันงบจากค่าร้อยเหรียญเนาะเบิ่งวาจะได้เท่าไหร่เนาะติดตามเบิ่งเนาะ โอเควินเนาะวินวินวินถ้าได้กำไรไปเนาะได้กำไรไปเกียมออเดอร์ต่อไปนะเนาะเกียมออเดอร์ต่อไปสำหรับเทคนิคแมนจะนำใส้แท่งเทียนในการวิเคราะห์ตลาดและบวกกับสูตรของตนเองที่ได้ค้นคิดขึ้นมาก็เลยนำมาเทรดลองเบิ่งว่ามันจะสามารถได้ตามที่ฮันได้ค้นคิดขึ้นมาบอฮันได้วางไว้บ่โอเคเนาะออเดอร์นี้จองสี่รนะ้อยเหรียญเนาะสี่ร้อยเหรียญ โอเคมันจะแห้งเลยเนาะมันใะแห้งใบขึ้นอีกบันหนึ่งเนาะใบขึ้นบันหนึ่งมันยังสามารถที่จะขึ้นไปต่อได้เนาะกรณีเป็นแท่งเทียนแบบนี้เนาะส่วนใหญ่มันจะขึ้นเป็นเขียวเนาะจะมาเบิงน้ำกันเนาะเบิงน้ำกันตามตาเที่ยววิเคราะห์เนาะมันจกตามเป็นเขียวเนาะเบิกหว่ามันจกเป็นเขียวหรือบ่ให้ติดตามเบิงตอนนึ่งวิเนาะจึงหูผลว่ามันจะได้หรือว่ามันจะลงมาเด็กให้ติดตามเบิงเนาะมั่นใจเนาะมันใจเสื้อมันว่ามันจะขึ้นเป็นเขียวแน่นอนเนาะมาเนี่ยเนาะ โอเคเนาะวินวินวินสี่สามสองหนึ่งโอเควินถือว่าได้กําไรไปพันไปเหรียญออเดอรนี่ถือว่าได้กําไรเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะไปต่อเนาะไปต่อออเดอร์นี่จะออกไปสามร้อยสามร้อยเหรียญเนาะเฮาจันพยายามลดพรความเสี่ยงลงมาเรื่อยๆเ,เนาะลดพรความเสี่ยงบรายใหม่เข้ามาเฮาเทรดปุ๊บแล้วจะไปไหลกว่านั้นบรายเนาะต้องลดพรลงมาการเทรด โอเคด้วนี้เนาะเฮาเจ้าประมาณ3วีเนาะเซลบันึงเนาะเซลบนนึงเพราะว่าหยังเพราะว่าแท่งเทียนแบบนี้มันขึ้นไปตามในโซนที่มันเป็นแนวต้านมันขึ้นไปตามโซนของแนวต้านแนวใดมันก็ต้องลงมาเป็นแดงเนาะก็เลยกดขายเนาะเบิ่งว่าจะวินบ่เฮาต้องเบิ่งประมาณ3วีหรือว่า2วีเนาะจึงเข้าเด้อจึงกดซื้อหรือขายมันจึงสามารถไดู้้ผลถ้าเฮาเทรดพาเทรดแมนเจอประมาณ5วีส่วนหลายมักจะเสีย ดังนั้นทวาเทรดคนเดียวเอาเจ้าประมาณตอนสามวิสองวิล้วนหนึ่งวิเป็นกันดีเนาะโอเคลงมาเป็นแดงได้แน่นอนเอาไว้นี่เนาะวินเวนอันนี้คือสูตรเขาเองเนาะสูตรเขาเอง,เอเเองที่เขาได้ใช้เวลาในการค้นคิดขึ้นมาหลายเดือนเติมหรือประมาณสามเดือนสี่เดือนเนาะผ่านมานี่เนะเาะกรณี้ 200, 200เจ้าสองร้อยสองร้อยเหรียญเนาะเขาจะลดพรความเสี่ยงลงเรื่อยๆเนาะเมื่อเขาได้กําไรแล้วเขาจะลดพรความเสี่ยงลงเรื่อยๆเจ้าน้อยลงน้อยลงน้อยลง เด d e r นี้เนาะเกียเบิรงเนาะบอมั cartoon. ่นใจปันไดเนาะโอเคกดเซลล์บันหนึ่งเนาะบอมั่นใจปันไดอ o r อ e นี้เนาะเบิรงว่าจะลงมาในบอเนาะเป็นอเดอร์ที่บอคอยมั่นใจปันไดเนาะเบิรงว่าจะวินบอเขาจะบอลุ่ท่านเราจะออกทุกไมเลยเนาะเพราะว่าเราอัดวิดีโอยันมันสิญญาให้หลายๆคนได้เบิรงเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนเนาะสำหรับการเทรด โอ้มันขึ้นเป็นขเขียวเนาะน่าจะลงมาปะไรเนาะมันีอน่าจะเสียเนาะเดี๋ยวเราปั๊มเงินปั๊มเงินท่าเนาะเฮาไปเมื่อกี้สองร้อยเหรียญเนาะเสียเฮาจะไปสี่ร้อยสี่สิบเหรียญเลยเฮาจะคูนเงินเนาะจะคูนเงินเฮาพลาดหนึ่งออเดอร์เนาะถือว่าได้กำไรมาหลายสมควรเนาะแจ้งงบห้าร้อยเหรียญได้พันกับสี่ร้อยสี่สิบเหรียญเนาะออเดอร์นี้เฮาจะสี่ร้อยสี่สิบเหรียญเลยเมื่อกี้เสียไปสองร้อยเหรียญเนาะไม้เดียวเสียไม้เดียวออเดอร์นี้จะไปสี่ร้อยสี่สิบเหรียญเลย จะเบิ้งประมาณตอนสามวีหรือว่า2อวีเนาะเฮาจึงคนซื้อหรือขายตอนนั้นเนาะโอเคมันจะแห้งโดยในน้อมันจะแห้งเซล์บันนึงเนาะเซล์บันนึงเสื้อมันว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะกรณีที่เป็นแทงเขียนแบบนี้เนาะส่วนหหา่มันจะลงมาเป็นแดงได้เนาะอันนี้ทดลองสูตรของตนเองเนาะเบิ่งว่ามันจะลงมาตามทีเฮาวิิคอ์บ่มันจะเนาะสมัรถลงมาได้แน่นอนวันนี้เนาะเสื้อมันเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่า แทงเทียนแบบนี้เนาะส่วนหลายแมนจะขับลงมาเป็นแดงใดกรณีที่มันขึ้นไปแล้วมันทิ่มไส้โอกาสที่จะลงมาเป็นแดงมีหลายเนาะมีหลายเซืรอมั่นว่ามันจะลงมาเป็นแดงใดแน,น่นอน4 3 2 1โอเควินตอนนี้เทว่าได้1,858เหรียญเนาะเป้าห,หมายเขาก็คืออีกจังหน่อยเนาะประมาณหนึ่งออเดอร์เขาจะเซาเนาะอีกประมาณหนึ่งออเดอร์หรือาสาวสองออเดอร์เขาจะเซาเขาจะบได้เก็บหลายเนาะเบอร์ว่าจะขึ้นไปวัดเท่าไหร่เนาะ ปั๊มเงินเร็วนะนี่จะออกร้อยเหรียญนะเมื่อกี้ออกสองร้อยเหรียญสี400่ร้อยเนาะจะลดพรอนความเสี่ยงลงเรื่อยๆเนาะโอเควันนี้จัาอยู่ในออเดอร์ที่มั่นใจอีกมาหนึ่งเนาะเป็นออเดอร์ที่มั่นใจเนาะเซล์บหนึ่งเนาะกดเซล์บหนึ่งเป็นออเดอร์ที่เฮามั่นใจเนาะเซอร์มันว่ามันจะลงมาเป็นแดงได้แน่นอนกรณีแทงเทียนแบบนี้มันลงมาแล้วมันมีการเคลื่อนที่น้อยหนึ่งเฮาจะตามมันไปเลยถือว่าได้กำไรแน่นอน ใครกดเซลล์ Order เนาะเดินเอเนาะกดเซลล์เนาะเสื้อมันว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะกรณีเป็นแทงเทียนเป็นเม็าว่าผู้ใดที่ได้เข้ามาเหยียนเนาะจะเข้าใจเลยสําหรับการเข้าเดินในตลาดถ้าว่าใดรที่เทรดได้ด้วยตนเองเสื้อมันเนาะสมารถสร้างกำไรได้แน่นอนถ้าว่าเอาเทรดตามคนอื่นผอกา้าที่จะเสียมีหลายเนาะดังนั้นผู้ใดที่จะเข้ามาในทีมค่อยเนาะส่วนหลานเป็นค่อยจะสสนให้เทรดเป็นด้วยตนเองหมดเนาะคอยจะบได้นำพาเทรดเนาะถ้าว่าคอยนำพาเทรดปุ๊บเนาะค้อยเอื้นประมาณหาวิ แล้วตวลาดมันเปลี่ยนตอน3วี2วิให้ให้บรสร้างกำไรใดให้ให้เสียบรได้กำไรดังนั้นทว่าผู้ใดที่จะเข้ามานำ่อยค่อยจะสอนให้เทรดเป็นด้วยตนเองอันนี้บรได้แนะนำบรได้รับส่วนผายเนาะขึ้นกับความสมัครใจของแต่ละคนโอเคมัดจะแหงเดอเนือเข้าสิบเหรียญเลยคดเซลบันหนึ่งไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายเนาะาว,วาได้ไม้นี้เฮาจะหยุดเนาะภาวาเฮาได้กำไรหลสมควรเนาะจากงบ5้าร้อยเหรียญปั่นขึ้นได้หดประมาณ2 0 0 0 2,000, 2000ปลายเนาะ เบองว่าเอเดี๋ยนี้จะลงมาเป็นแดงแถวในบอมั่นใจเนาะมั่นใจเสอ้อมั่นว่ามันจะลงมาไรแน่นอนมาเนี่ยเนาะเป็นอย่างจึงมั่นใจเนาะฮะเบืองตามแทงเทียนตัวนี้เนาะโครนีมันขึ้นไปปุ๊บแล้วมันอยู่บนเก่าแสดงว่าแหงซื้อกําลังจะหมดเนาะแหงขายกําลังจะเข้ามาหลายวินแน่นอนมาเนี่ยเนาะวินแน่นอนโอเคถือว่าสามารถสร้างกำไรได้เนาะเขาจะได้ยุดสํานี่เนาะสำหรับการเทรดได้2องพันกับสามสิบปดเหรียญเนาะจ้างงบห้าร้อยเหรียญถือว่าสามารถสร้างกำไรได้หลายสุควรเนาะ อันนี้บราตัดบราต่อเนาะเป็นคลิปที่บันทีกขึ้นมาให้หล,หลายๆคนในเบิงเป็นบทเขียนในการเทรดเนาะถ้าว่าผใครที่สนใจอยากเขียนก็สมัครทักมาทาง w h วอตแอ p หรือว่าทักมาทาง Facebook